แซ่บก็เราก็เฮานี่ล่ะ โอ้ แซ่บก็เราก็เฮานี่ล่ะ โอ้ยเสียดายแท้ว่าได้แค่ส่งสายตาบ่มีโอกาสได้บาย กาสได้บาย นะ ไอ กลืนน้ำลายจนอิ่ม ตีสองยังมิดอิ่ม แช่ส่งเล่นบ่ ส่งสายตาบ่มีโอกาสได้บาย กลืนน้ำ ส่งสายตาบ่มีโอกาสได้บาย กลืนน้ำลายจนอิ่ม ตีสองยังมิดอิ่มซิม บ่มีวี่แววได้จิ้มย้อนว่าเมียโทรนำ สายตาบ่มีโอกาสได้บาย เอาเอาเริ่มใหม่มาครับ เดี๋ยวเรากลืนน้ำก่อนบัดนี้
สู้ๆนะคะ
ตีสองยังมิดอิ่มซิม ครับ กาดได้บาย กลืนน้ำลายจนอิ่ม ตีสองยังมิดอิ่มซิม บ่มีวี่แววได้จิ้มย้อนว่าเมียโทรนำย้อนว่าเมียโทรนำมันขึ้นเร็วโพดบ่คือจั่งใดครับ
เฮ้ย แม่นแท้
เว้นวรรคเนาะ ได้จิ้ม มันว่าเมียโทรนำ ย้อนว่าเมียโทรนำแม่นบ่ครับ อืม อิ่มซิม บ่มีวี่แววได้จิ้ม น้ำลายจนอิ่ม สองยังมิดอิ่มซิม บ่มีวี่แววได้จิ้ม ย้อนว่าเมียโทรนำ